อยู่ข้างๆกันนี่อยู่ข้างๆกันนี่
กลัวจริงไหมครับกลัวจริงไหมครับ
ไม่กลัวกลัว
อ๋อไม่กลัวนะครับ
ไม่ใช่กลัวธรรมดากลัวมาก
ตกลงข้าวลือใช่ไหมกลัวเมียนี่
แกข้าวลือแกข้าวลืออย่าไปเชื่อมัน
เอาลือ หรือว่าจริง
โดนแล้วครับปลาอะไรครับ ข้างหน้านะ2ตัวติดๆนะครับ โจเป้
เอาเลย
เออ
เอาเลยเอาเลย
เบียร์ ไม่แห้วแล้วเว้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยได้แล้วเว้ย ปลาเลี้ยงไตครับปลาเลี้ยงไต โอ้โอ้ชูเว้ย ไอ้ดอกเนี่ยตรงนั้น กำหน้าดินเลยใช่ไหม
หน้าดินเลย
ปักปุ้งเลย
ปักปุ้งไง
อ๋อมันรุ่งเออเหรอรุ่ง
ก็เราบอกที่บอกลงมาคำเลย
ขึ้นมาแล้วนะครับ
ดอกยักษ์ดอกยักษ์
ไอ้ดอกจริงไอ้เบี้ยดอกแดง อ๋อเราซ่อม
อะไรอ่ะ
ก่อซ่อม
ยกได้เลยใช่ไหม
เออหยอกเลยนั่นไอ้จับซ้ายหยอกเลย เตะตังกว้าง
ที่ละครึ่งล็อก ยกครึ่งล็อกยก
อย่าไปย้ำมัน
อย่าไปย้ำมันเก็บทีละครึ่งล็อกมันต้องเก็บอ่ะ นั่นแหละยกขึ้นมาอย่าไม่ต้องไปกระตุกมัน
อะไรอ่อนจังเอ้ยหัดปลาอ่อนจัง ตายวันนี้ตาย
สู้ประสากไม่ได้
ตายแล้ว สู้คนอัดปลาซากยังไม่ได้เลย
นั่นแหละ อย่าขึ้นมา
ตัวใหญ่เลยเนี่ย
ดึงรอบแล้วก็ยกดึงรอบแล้วก็ยก
เกา
นั่นแหละดึงรอบแล้วก็ยกเลยอย่าไปมุ่นไล่หรอ เก็บมาเรื่อยๆต่อออกมาเลยต่อออกมาเลย
หน้าเป็นเกาไปหนูนะ
ไม่ต้องไปมั่มอยู่เอาเก็บ เก็บไปนะ ดึงล้อพอไม่ต้องมุ่นไล่หรอก ไปเลยไง ไปย้ำมาทำไม
อ่อนจัดจัด อ่อนว่าคนอัดปลาซากเรา
มันต้องโดนมงพร้าวสักตัว
ไม่ให้เอาไว้ตายที ไอ้นี่ดอกกันเลย
ดอกเลยดอกใหญ่กันแล้วดู
มุ่งถึงล้อพอเราเก็บขึ้นมานั่นแหละพอยก นั่นเลย ไง ไม่ต้องไปย้ำเดี๋ยวพอย้ำมึงฟ้าข้างข้าซึ่งฟ้าย้อน
คนนั้นไอ้ตายแล้วไหมเฮงแงกไหมเบียร์ ขึ้นมาเร็วนู้นก้าวมาเร็วนู้น
โอ้ยจุดหมายดอกใหญ่เว้ย
ไอ้ดอกไอ้ดอก
ใส่สิบอะ ดอกใส่สิบอะ จริงๆ ดอกใส่สิบอะ
โอ้ย โอ้ยสังมึงใหญ่จัง อ่ะ ขี้แตกครับขี้แตก อย่ายบอี ไอ้โต้งไปไว้หลังออก มันต้องเยาะใช่ไหมเบียร์
เหลือยัง
กับผม กับอาจารย์ครับ
แล้วก็ต้นไม่จำอีก
โอ้ โอ้ยติดเราส่งมาติด
เฮ้ย รุดเหรอ
รุดเบียร์
จิบให้เลยเลยกูคนเดียว ยำมันนั้นเนี่ยร้าน ยำแบบนั้นเนี่ย ไม่ต้องเด้งคันไม่ต้องเด้งคัน วัดคันลงไปแล้วมุดขึ้นมา
อ๋อลาวเบียร์ติดแล้ว
เอาเฮ้ยแล้วเราจะอยู่เฉยทำไมวะเนี่ย
ไม่ต้องเด้งไปคัน เอาผมไม่เด็กคนเดียวฟาด
เอาขึ้นก่อนเอาขึ้นก่อนเอาก้อยตรงตรงปล่อย
ไปวะ
ก้อยตรงก้อยตรง
เราไม่น่าใช้
กล้องบีกล้องบีจนครับกล้องไอ้
อันเคยพี่คน ของใครอ่ะ
เอาตุ๊กแต่เราเอ้ยค่อยตุ๊ก
เดี๋ยว ปีก่อนมุนเลยมุนปีก่อนมุน เดี๋ยวตรงเดี๋ยว มึงปล่อยให้กูก่อนนะมึงขึ้นเร็วนกเร็ว มึงปล่อยให้กูก่อนดิ
อ๋อ
ขึ้นมาก่อนเลยขึ้นมาก่อนเลย เอาขึ้นมาก่อนนะขึ้นมาก่อนนะขึ้นมาก่อนเลย
เดี๋ยว ไอ้ตรงเอาตัวนี้ขึ้นกันเนาะ หันในยกเอานี่
ตัวเลยเหรอ
ขึ้นได้
ปล่อยไปนี่ปล่อยไปนี่เอาปล่อยไปนี่
เอามาหน้านี้มาเลย
นี่มันนี่มาเลย
นี่นะครับ
ตัดช็อกเลย
อย่าตัดช็อกกูหลานนะ
ไอ้ เฮ้ย
มันพันแกไม่ออก
มึงมาเล่มั่งไงเบียร์
โอ้เบียร์ตัวเล็กว่านะเบียร์3 นิ้วนี่ของพี่5 นิ้ว
เอาเรียกก็เบียร์กับมันในจอนเนี่ยปะ อีกแล้วนะครับหัวเรือท้ายเรือโดนเลนโบใหญ่นะครับ หัวเรือน่าจะช่อนนะครับปันเทิงนะครับวันที่สองมั่วหมดทั้งเรือนะครับ โอ้อินซ่า ปลาเลี้ยงไตหนูอีกแล้วนะครับ ปลาหนูไตหนูมีทุกฟาร์มเลยครับ
เบเตอร์
เร็ว
เบเตอร์ด่วน เดี๋ยวเลี้ยงให้นะเดี๋ยวเลี้ยงให้ ด้วย
อะไรนะพิซซ่าเดี๋ยวนี้
อินซ่าเปิดลัง ปิดเลยปิดเลย
ปิดก่อนปิด
เลย Thank you
ไอ้เบานี่มันแน่นอนจริงไอ้เบาข้างล่างนี่
ปล่อยไปก่อน น้ำเชี่ยวยาวเรือไปขวาง
น้ำเชี่ยวอย่าเรือไปขวาง
เบียร์นู้นโกมันใหญ่มึงไงนู้น
ไอ้โกมัน
โอ้ยเห็นไหม
เบียร์โกมันนั่น
ล่มเลย เดี๋ยวมึงไปจิ๊กไหม
จิกไม้โกมันไม่ต้อง
เบียร์
เอาไม้ตีหัวมาก่อนตุ๊ก
ไม่มีอยู่ตรงนั้นแน่นอนย้อนมาดิวะ นู่นนะครับตอนนี้มั่วมาแล้วนะครับ
ปวดต้องปวดต้อง
ไปแล้วนะครับไปนู่นแล้วนะครับ
ขึ้นมากี่ตัวจอน
4 3ตัว3ตัว ขึ้นมานู่นนะครับ มาอีกแล้วนะครับตัวใหญ่
เตะไม่ได้เดี๋ยวขาด
ฮะ
ไม่ว่าจะเตะ
ใหญ่นัด
ตัวใหญ่เตะยาก
ตัวนี้นะครับ10บวกแน่นอนครับผม
เบียร์ได้ตัวฟรีหลายตัวแล้ววันนี้
กลางน้ำนะเพียงเขาไหม
หมดยาก
ขอแล้วขอแล้ว
เฮ้ย ตกน้ำ
คนอัดหน้าเขียวแล้วครับคนอัดหน้าเขียวแล้ว
แต่วันนี้เจอตะคอห้างแล้วด้วย
ไปแล้วครับไปแล้วนะครับ
ระยอง
โอ้ยไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับ ตรงยังไม่สิ
อยากเจอปลาใหญ่ไหม
ไปแล้วนะครับ
นอกกูให้โอกาสมึงมา
เอาเบียร์เอามึงไว้จบนะ
มีตัวนั้นไหมนะ
อันคูมัน นี่นะครับ
เอาไปไหนแล้วจะเอามาตีหัวปลาพอดีเอาไป
นี่นะครับ
เอาแต่หนู ไอเบียร์ตายแล้ว
นี่ ไม่อยู่นะ
ปล่อยก่อนปล่อยก่อน ปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยสายก่อน
ถ้ามันอยู่นะทีนี้นะงานงอกเลยเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยวิ่งมาเถิงเลย
มือมันขึ้นจริงๆ
นี่มาเคาะตรงนี้ ตัวนี้พี่แต่เอาจริงเว้ยกูนี่เอาจริงเว้ย
โอ้ย ตายโอ้แล้วตัวนี้
อยู่พี่อยู่ พี่ไอ้ระวังตีนระวังตีน ขึ้นนั่งบนนี่ตัว
ทิ้ง
ช่วย
เอง
ช่วย
นี่ลงเลย
เฮ้ย
ไม่ผมกินหน้าดินครับ
เพราะว่าหน้าดินนั่นมาเดียว
เบียร์เก็บต้องตัวกันนี่
ไม่ใช่นั่นไม่ใช่จนเล่ เลยพี่นาย
เบาจังเลย
เอาตัวนี้ไหม
แต่จนเล่ก็เก็บตัวตันไปนู่นได้นั่นน่ะ
ไม่ อ๋อไอ้นั่นกล้องปีนู่ อัน
นี่ว่าพี่
กล้องปีนู่
ไหน
มันไหนก็ปีนู่ตัวอันนั้นอ่ะ
ผมว่าแวะแล้วยังไม่ตายยังไม่
มานี่หลอกพี่
ตายเลย
กล้องปีนู่กล้องปีก้อนอยู่นี่เดี๋ยวผมนี่
มาที่ซื้อไหมไอ้ตัวนี้
อ๋อ เออได้ ชนมาแล้วนะครับชน มัน
ไป
สั่ง
สั่ง
กูไม่บอกก่อน เอาไม่ขึ้น
พี่หนูช่วยชีวิตรอกพี่หนูก่อนเร็วๆช่วยชีวิตของพี่หนูก่อน
กูบอกว่าไม่ใช่ชนเล่เสือกูไอ้ตุ๊ก
เฮ้ยดอกเออ
กูบอกว่าไม่ใช่ชนเล่
สุดยอด
บอกว่าไม่ใช่ชนเล่
ชูเร็วชูเร็ว
ไม่ใช่
เรียบร้อยโอเค ครับอัดปลาไม่ใช่ปลาอัดคนไว้ เอาอัดมาอัดมา
โดนไปแล้วนะรางวัลด้วย
อัดมาอัดมาเก็บแล้วเก็บแล้ว อัดมาอัดมา
จะวิ่งทำไมเนี่ย
นี่ครับคนหัวคูครับคนหัวคู
มันจะวิ่งทำไม ไม่เข้าใจจริงๆไปอีกแล้วตก
ไปอีกแล้วนะครับไปอีกแล้ว
เสียเวลาเผื่อชิบเป๋งเลยว่ะ
อินซ่าอินซ่า
ไอ้สัส
ขึ้นมาแล้ว ไม่มดหายเว้ย
ใส่ไม่กินข้าวปีก่อนวะ
<laughs> เกะมันนี่ดูปีก่อน
เอาเองเลยสัตว์ เดี๋ยวต้องเดี๋ยวเรียงให้ เอา เฮ้ย
เปิด
ย้ายครับ
อย่าทำไม
เปิดเถอะ นี่นะครับนี่นะครับ
เอาวันนี้
กำลังเดินทางกลับนะครับผม มีฝนนะครับฝนขึ้นรอบเลยครับ ข้างบนตกใจหมดแล้ว
อะไรก็ไม่รู้ ที่แตก
ตกเองยกเองได้ไหมตัวนี้
ได้แล้วเนี่ยโอ้ดันนู้นมาทางห้อง
ไม่ต้องห่อมีตวง
โอ้ย
ตายตายหมดแล้วยัง
ยังเลย
ยังไม่หมดอ้าวหมด
เอาเบียร์มา
เย็ดแค่แค่ไหนชัดๆมีนักกว่านู้นเลยจากแม่กูมันพูดจะได้ตายเลยคอยดูนะ
อร่อย
ลูก เฮ้ย แต่นู่นนี่เลี้ยงไว้เป็นเม็ด
นี่แม่พันธุ์เลยนะ
เออไม่หมดอีก
นี่โชค
ยังไม่เลิก
ไอเบียร์โชครถตอนนี้มีเรื่องอะไรเล่นอยู่ประมาณกันเนี่ย
ไม่เป็นไร
ไปคนอื่นได้ครับลืมเบียร์
หลังแรกเอายังพี่ หลังแรกหมดแล้วเหรอ
เอามา
เดี๋ยวสิ
อ๋อ
ยังไม่อีกเหรอ
ยังอีกว่าต้องรอกันได้
อ้วน
ของเจ้าตัวนั้นนั้น
ของคุณใช่ไหม
ใช่
นี่ครับไปชมฟาร์มปลาไต๋หนูนะครับ อังเกย ช่อนหัวเสียมโอ้ยไต๋หนูจะได้ ฟาร์มนะเดี๋ยวว่าไปกับเจ้าของฟาร์มเรื่องอย่างนี้
อะไรเบียร์
ไอเบียร์
เออถ้าไม่เดี๋ยวขึ้นมาตัวไม่สักที
กลางวันกลางคืนก็ไม่บอก
น้ำปลาด้วยเหลาตัวนู้น
ลาแล้ว
ให้มายกเองนะ
ถ้ามันต้องไปยกเองอยู่แล้วเนี่ยต้องรอตัวเลย ไม่นักกว่าซ่ากันโต
ไปเบรกเอาเองไป
เดี๋ยวซากตัวนั้นนี่แหละซากตัวนั้นนะเดี๋ยว
ไปแต่นู่นเลยปลาซากทีเดียว ปลาซากเหลือง10 กว่าโลได้มั้ย
ตู้ไม่นั่น
ตัวไหนตาโล
มีตุกตัง
<laughs>